สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมีเวลาก็หยิบเอาพระ ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งเหรียญมาให้ชมนะครับวันนี้ เหรียญนี้ผมก็ได้มาในสภาพที่สวยงามนะครับเป็นสภาพที่เดิมๆนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญที่เก็บไว้อย่างดีนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นนะฮะก็คือเป็นเหรียญของหลวงพ่อย้อยนะครับแห่งวัดทรงเสวยนะครับผม ท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะฮะ ก็คืออ่าเป็นเหรียญแจกที่ระลึกงานฉลองสมณศักดิ์นะครับผมพระครูเจ้าอาวาสวัดราชชั้นตรีนะฮะ เป็นเหรียญที่ทำเนื้อเดียวนะครับ คือเนื้ออัลปาก้านะครับ ซึ่งหลวงพ่อย้อยเนี่ยนะฮะท่านก็ขึ้นชื่อเรื่องอ่า วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมและก็หายากนะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญอัลปาก้าที่ว่าสภาพถือว่า ดีเยี่ยมนะครับสำหรับผมที่ได้มานะครับ ก็เลยจะเอามาแบ่งปันความรู้นะครับแบ่งปันกันดูนะฮะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆไปเจอนะครับจะได้ เช่าหาสะสมนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองหยิบขึ้นมาดูนะครับเนี่ยฮะเหรียญจะเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ หลวงพ่อพิชัยเนี่ยครับเห็นไหมครับ สาธินี่นะครับ สาธุกิจนะครับ หลวงพ่อพิชัยสาธุกิจ นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็จะเขียนคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ที่เห็นเห็นไหมครับ ช่างแกะเป็นลอลิงนะครับแกะบล็อกเป็นลอลิง ไม่ได้ใช้ลอเรือนะครับรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับรุ่นหนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญดีนะครับที่น่าใช้มากนะครับเป็นเหรียญที่คนพื้นที่ จังหวัดชัยนาท รู้จักกันดีนะครับเนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ลงกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับลองดูนะฮะ นี่ครับตรงหูเห็นไหมครับ ติ่งหูจะมีปลายแหลมๆเห็นไหมฮะลองดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะดูก็จะเป็นตรงเนี่ยครับตรงไหล่ ไหล่ซ้ายท่านเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ตรงไหล่ข้างบนเนี่ยฮะจะมีเส้นเสี้ยนคมๆนะครับ เนี่ยฮะ ใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมครับ ตรงศีรษะท่านขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้น อันนี้ วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า เห็นนะครับ เหรียญนี้เล่นง่ายครับ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ สำหรับ สำหรับผมนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีที่ผมดูก็จะมีตรงนี้ครับ ข้างบนนี้นะฮะ อ่า แล้วก็จะตรงปลายหูนี่ครับ จะมีติ่งแหลมๆอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี อ่า เส้นแตกนะครับ ตรงนี้ ตรงวอแหวนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีเส้น เส้นแตกเล็กๆ ตรงนี้ครับ ระหว่างสระอาซอเสือเนี่ยฮะวิ่งมา อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลง กล้องให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ วอแหวนเนี่ยเห็นไหมครับ วอแหวนลอลิงจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ นี่ฮะ ลองไล่ดูนะครับ เหรียญนี้ยังมียาขัดเดิมๆติดอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ครับ ประมาณนี้ครับด้านหน้า พอดีกล้องก็ จับภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะพอได้ดูบ้างนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพลิกข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ไล่ดูนะครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งเห็นไหมครับ ใช้ลอลิงนะครับ นี่ครับ หูเจาะเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ปิ้นออกมา ครับ ลักษณะหูเจาะจำไว้ดีๆนะครับ นี่ฮะ มาดูอักขระตัวยันนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ วัดนี่ครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับ ทรงเสวยเห็นไหมครับ ไล่ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ที่วัดทรงเสวยนี่ก็จะดัง เกี่ยวกับ ท่านส้มฉุนนะครับท่านส้มฉุน นะครับ มีคนไปบนบานขอโชคขอลาภนะครับหลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จนะฮะที่วัดทรงเสวย เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะผ่านไปนะฮะแล้วก็แวะไปนมัสการนะครับสักการะได้นะครับ นี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับมาดูขอบตัดนะครับขอบตัด เนี่ยครับตรง ตรงนี้นะครับประมาณลอลิงนะฮะลอลิงลอลิงตรงนี้นะครับ อ่าผมพลิกมานะครับ ชืบ นี่ฮะ ข้างล่างนะฮะนี่ฮะ ช่วงระหว่างลอลิงวอแหวนนะครับ ลักษณะขอบตัดจะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ อ่าสำหรับผมก็จะดูตรงนี้เป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดู ให้ทุกทุกมุมเลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ จะสะท้อนไฟนิดนึงนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองขยายจากโทรศัพท์ให้ดูอีกทีนะครับ บางทีการตีกล้องก็อ่านี่ครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ครับ ชึบนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลัง นี่ครับ แล้วก็มาดูจุดใจตั้งที่ผมคิดนี่ครับง่ายๆ นี่ครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงนะครับประวัติการสร้างเหรียญนี้ไว้นะครับ ในใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านดูได้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมนะฮะราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับผมเจอก็อย่าลืมเก็บอย่าลืมสะสมกันนะครับ เป็นพระที่ มีประสบการณ์นะครับชาวบ้านเขาศรัทธามากนะครับคนพื้นที่ นี่ฮะ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมในครั้งนี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามหาพระ มาแนะนำนะครับ เรื่อยๆนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ครับขอบคุณนะครับสวัสดี ครับ